สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องพลังของเพื่อนแท้ แล้วก็การร่วมมือกันฝ่าฟันอุปสรรคนะคะ เป็นเรื่องอมตะเลย
ครับ เป็นเรื่องจากในชาดก ชื่อกุรุงคมิกชาดกพระพุทธเจ้าท่านเล่าไว้เองเลยครับ
อ๋อ เล่าเพื่ออะไรนะคะ
เพื่อให้เห็นว่าพระเทวทัตเนี่ยเคยพยายามจะทำร้ายพระองค์มาแล้ว ตั้งแต่ในอดีตชาตินู่นนะครับ
โห น่าสนใจจัง เรื่องหลักๆก็คือมีเพื่อน3ตัว ใช่ไหมคะ กวาง นกสตะปะตะ แล้วก็เต่า
ใช่ครับ กวางนี่คือพระโพธิสัตว์ ส่วนนกสตัปปตะนี่คล้ายๆ นกหัวขวานนะครับ แล้วก็เต่าอีกตัว สามเกลอเนี่ยต้องช่วยกันหนีจากนายพราน
ต้องมาร่วมมือกัน แล้วเรื่องมันเป็นยังไงต่อคะ
ครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ามีแง่คิดอะไรซ่อนอยู่บ้างในเรื่องนี้
ค่ะ จุดเริ่มต้นก็คือในป่าใกล้ๆเมืองพาราณสีนะคะ
ครับ กวาง นกสตัปปตะ แล้วก็เต่าเนี่ยเขาอยู่ใกล้ๆสระน้ำเป็นเพื่อนรักกันมากๆเลย
ผูกพันกันมากเลยนะคะ
ใช่ครับ แต่แล้วก็มีเรื่องจนได้ คือมีนายพรานคนหนึ่งดันไปเจอรอยเท้ากวางที่ริมสระน้ำ
อ้าว แย่เลยสิคะนายพรานเจอรอยเท้าแล้วทำไงต่อคะ
ก็วางแผนเลยครับ หวังจะจับกวางให้ได้ ก็เลยเอาบ่วงหนังอย่างดี แข็งแรงมากไปดักไว้ตรงนั้น
แล้วกวางก็พลาดจริงๆด้วยตอนลงไปดื่มน้ำ
ติดเลยครับ ติดบ่วงเขาเต็มๆ ก็ร้องเสียงหลงเลยสิครับทีนี้
โถ แล้วเพื่อนๆล่ะคะได้ยินไหม
ได้ยินชัดเลยครับ เสียงร้องดังขนาดนั้น นกกับเต่าก็รีบมาดูเลย พอเห็นเพื่อนติดบ่วงเท่านั้นแหละ นกสตปะตะนี่คิดแผนออกทันที
ไวมากเลยนะคะ แผนว่ายังไงคะ
นกก็บอกเต่าเลยครับ บอกว่า เพื่อนเต่า ท่านน่ะ ฟันคม ช่วยกัดบ่วงหนังนี้ให้ขาดที
อ๋อ ให้เต่าช่วยกัด
ครับ แล้วนกบอกว่า ส่วนเราเดี๋ยวจะไปหาทางถ่วงเวลาไม่ให้นายพรานมาถึงเร็ว นี่คือแบบสุดยอดเลยนะ คือใช้จุดแข็งของแต่ละคนเลย
จริงด้วยค่ะ เต่าฟันแข็งแรงส่วนนกก็บินได้เร็วว่องไว
ใช่ครับ เต่าก็ไม่รอช้า ลงมือกัดเชือกหนังทันที ส่วนนกนี่บินปรูดไปบ้านนายพรานเลย ไปรอ
ไปรอทำอะไรคะ
พอเช้าตรู่นายพรานกำลังจะออกจากประตูหน้าบ้าน นกก็แกล้งทำเป็นลางร้าย บินโฉบไปจิกตีเลย
โอ้โห กล้ามาก
ครับนายพรานนี่เชื่อเรื่องโชคลางอยู่แล้ว พอเจอแบบนี้ก็ เฮ้ยลางไม่ดีกลับเข้าบ้านไปนอนต่อก่อนดีกว่า
ฮ่าฮ่าได้ผลด้วยนะคะเนี่ย
ยังครับ พอนายพรานเปลี่ยนจะไปออกประตูหลัง นกก็ยังตามไปก่อกวนอีก
โห ฉลาดจริงๆค่ะ คือใช้วิธีเล่นกับความเชื่อของนายพรานเลยนะ
ถูกต้องครับ ไม่ใช่แค่กล้า แต่ใช้ปัญญาด้วยทำให้ซื้อเวลาได้เยอะเลย นายพรานกว่าจะออกมาได้ก็สว่างพอดี
แล้วทางนี้เป็นยังไงบ้างคะ เต่ากัดเชือกไปถึงไหนแล้ว
นกก็รีบบินกลับมาแจ้งข่าวนะครับว่าในพรานกำลังมาแล้ว แต่ว่าเต่ากัดเชือกใกล้จะขาดแล้วล่ะ เหลือแค่เกลียวสุดท้ายจริงๆ
แต่ว่า
แต่ฟันเต่าเริ่มคลอนแล้วครับ ปากนี่เลือดไหลเลย คือมันแสดงถึงความพยายาม ความเสียสละมากๆเลยนะครับ
ทุ่มเทสุดๆเลยนะคะ แล้วทันไหมคะ นายพรานมาถึงหรือยัง
จังหวะนั้นพอดีเลยครับ กวางเห็นนายพรานวิ่งมาแต่ไกลลิบๆใช่ครับ
กวางต้องรีบแล้ว
สัญชาตญาณต้องมาก่อน กวางก็รวบรวมแรงเฮือกสุดท้าย กัดเชือกเส้นที่เหลือจนขาด แล้วก็วิ่งหนีเข้าป่าไปเลย
รอดไปได้หวุดหวิด แล้วนกล่ะคะ
นกก็บินพรึบขึ้นยอดไม้ไป ส่วนเต่า เต่าที่หมดแรงจากการกัดเชือก
หนีไม่ทันเหรอคะ
ครับ หนีไม่ทันจริงๆ ถูกนายพรานจับใส่กระสอบ แขวนไว้กับตอไม้ตรงนั้นเลย
อ้าว วิกฤตซ้อนวิกฤตเลยนะคะเนี่ย เพิ่งจะดีใจที่กวางรอดได้อยู่หยก
ใช่ครับ เรื่องมันพลิกผันเร็วมาก แต่กวางนี่สุดยอดนะครับ ไม่ได้หนีไปแล้วหนีไปเลยนะ
ๆยังไงคะ กลับมาเหรอ
ครับ พอตั้งหลักได้ ก็แอบย้อนกลับมาดูล่าเรา พอเห็นเพื่อนเต่าโดนจับเท่านั้นแหละ คิดแผนใหม่ทันทีเลย
โอ้โห กวางนี่ก็ฉลาดเหมือนกันนะคะ แผนคืออะไรคะ
คราวนี้กวางใช้ตัวเองเป็นเหยื่อล่อเลยครับทำทีเป็นสัตว์บาดเจ็บ เดินกระเพริบกระเพริกล่อให้นายพรานเห็น
ให้นายพรานโลภอยากได้กวางเพิ่มอีกตัว
ถูกต้องครับนายพรานก็หลงกลจริง ๆ เดินตามกวางเข้าป่าไปเรื่อยๆ พอได้ระยะทางที่ลึกพอสมควรแล้ว
กวางก็
กวางก็ใช้ความเร็วที่เหนือกว่า วิ่งย้อนกลับมาทางเดิมอย่างเร็วเลยครับ มาถึงตรงที่เต่าถูกแขวนไว้ ก็ใช้เข่าที่แข็งแรงเนี่ย ฉีกกระสอบช่วยเต่าออกมาได้สำเร็จ
สุดยอดเลยค่ะ ทั้งฉลาด ทั้งกล้าหาญแล้วก็ไม่ทิ้งเพื่อนด้วย
ครับ นี่คือหัวใจสำคัญเลย ไม่ใช่แค่หนีเอาตัวรอด แต่ยังรับผิดชอบเพื่อนแล้วก็รู้จักใช้ความสามารถเฉพาะตัว คือความเร็วกับเขาเนี่ยมาแก้ปัญหา
พอกลับมารวมตัวกันได้ครบ3ตัวแล้วทำยังไงต่อคะ
กวางก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ แล้วก็เตือนว่าภัยยังไม่หมด นายพรานอาจจะกลับมาอีกก็ได้ ทุกคนก็เลยต้องแยกย้ายกันไปเพื่อความปลอดภัย
อ๋อ ก็คือเต่าก็ลงน้ำไป นกก็พาลูกย้ายรังไปอยู่ที่อื่น
ใช่ครับ ดังที่ในชาดกกล่าวไว้เลยว่า เต่าก็ลงน้ำไป กวางก็เข้าป่าไป นกสเตาปะตะก็พาลูกๆไปอยู่ในที่ห่างไกล
เป็นบทสรุปที่ค่อนข้างสมจริงนะคะ ถึงจะรอดมาได้แต่ก็ต้องปรับตัว
ครับ ส่วนนายพรานกลับมาก็ไม่เจอใครแล้ว เจอแต่กระสอบขาดๆกลับบ้านมือเปล่าไป
แล้วส่วนที่สำคัญที่สุดที่ทำให้เรื่องนี้มีความหมายลึกซึ้งมากๆเลย ก็คือตอนท้ายใช่ไหมคะ ที่พระพุทธเจ้าท่านเฉลยว่าใครเป็นใคร
ใช่ครับ ตรงนี้แหละครับที่ตอกย้ำความหมายของเรื่อง พระองค์เฉลยว่านายพรานในตอนนั้นก็คือพระเทวทัตในปัจจุบันชาติ
อ๋อ คนที่คอยปองร้ายพระองค์
ครับ ส่วนนกสเตาปตะคือพระสารีบุตร เต่าคือพระโมคคัลลาลานะ
สองอัครสาวกเลยนะคะ
ใช่ครับ และกวางโพธิสัตว์ก็คือพระองค์เองในอดีตชาตินั่นเองครับ
โห ฟังแล้วขนลุกเลยค่ะ มันเชื่อมโยงเรื่องกรรม เรื่องความผูกพันข้ามภพข้ามชาติจริง ๆ ทั้งมิตรแท้แล้วก็ศัตรูที่จองเวรกันมา
ถูกต้องครับ สรุปแล้วแก่นหลักๆ ของเรื่องนี้ก็คือ พลังของความสามัคคี การเสียสละโดยใช้จุดแข็งของตัวเอง แล้วก็การใช้ปัญญาแก้ปัญหา ซึ่งทั้งหมดนี้ก็นำไปสู่การรอดพ้นจากภัยอันตรายได้
ทำให้เห็นภาพชัดเลยนะคะว่า แม้จะต่างกันมาก ทั้งกวาง ทั้งนก ทั้งเต่า แต่พอร่วมมือกันด้วยความไว้ใจด้วยความเสียสละ ก็ผ่านเรื่องร้ายๆไปได้จริง
ใช่ครับ ความสัมพันธ์ที่ดีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันนี้แหละครับ คือหัวใจสำคัญ
ๆ ก็น่าคิดต่อนะคะว่า ในยุคสมัยของเราที่ปัญหาหรือความท้าทายต่างๆ มันอาจจะซับซ้อนกว่าในนิทาน บทเรียนเรื่องความไว้ใจ การร่วมมือกัน แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การดึงจุดแข็งของแต่ละคนออกมาใช้เพื่อส่วนรวมแบบในชาดกเรื่องนี้เนี่ย มันจะยังใช้เป็นแนวทางได้อยู่ไหมคะ
อืเป็นคำถามที่ดีเลยครับ
หรือว่าวาวแต่ละคนจะเอาหลักการที่ว่าใช้จุดแข็งของตัวเองช่วยเหลือคนอื่นเนี่ย ไปปรับใช้กับเรื่องราวรอบๆตัวเราได้ยังไงบ้าง ก็น่าเก็บไปคิดต่อเหมือนกันนะคะ